เรียนตามตรงเลยนะฮะ โลกแม่งอยู่ยากขึ้นทุกวัน โลกลูกหนังของเราเนี่ยแหละ พรีเมียร์ลีกยังไม่เปิดนะครับฤดูกาลใหม่ยังไม่มาแต่ก็ใกล้แล้วล่ะฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ช่วงนี้ก็ pre-season เตะอุ่นเครื่องกันไปก่อนนะ แหมพออุ่นเครื่องก็จะต้องมีคนมาคอยกระแนะกระแหนอีกเหมือนเดิมทำไมเดี๋ยวนี้ แฟนบอลแม่งชอบกระแนะกระแหนชอบแบบแดกดันมันมันหนักกว่าเดิมนะว่าไหมเดี๋ยวนี้คือแบบอาการหนักขึ้นอ่ะเมื่อก่อนก็ยังพอหอมปากหอมคอเอากันแค่แบบขำๆสนุกสนุกเดี๋ยวนี้แบบโหเอาเป็นเอาตาย นะเดี๋ยวนี้มีอะไรอุ้ยหงายการ์ดก็แค่อุ่นเครื่องอ่ามีอุ้ยหงายการ์ดก็แค่อุ่นเครื่องดีใจมากเขาไม่ได้ถ้าดีใจบอกอุ่นเครื่องชนะบอกอ้าว แชมป์อุ่นเครื่องดีใจอะไรนักหนากับการอุ่นเครื่องอ่าพอบอกเอ้ย แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปคิดมากก็กลายเป็นว่าเราหงายการ์ดก็แค่อุ่นเครื่องอีกตกลงพวกมึงจะเอายังไงเนี่ยชีวิตนะไอ้นั่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่มันนะอะไรกันนักหนา พูดถึงเกมอุ่นเครื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับ นะในช่วง pre-season แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องสามนัดแล้วนะครับนัดแรกเนี่ยไปเตะกันที่นอร์เวย์ ไปโดนโรเซนบอร์กเผาเครื่องเกมนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเกมแรกที่กลับมารวมตัวกันนะครับไม่มีอะไรเข้าที่เข้าทางเลยนะฟอร์มการเล่นรูปแบบการเล่นต้องบอกว่ามันเละเทะสเปะสปะมาก เกมที่สองครับไปเล่นยกพลไปเล่นที่สกอตแลนด์นะครับ สามารถที่จะเอาชนะกลาสโกว์เซลติกได้ สองประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าเป็นเกมที่ โชว์ฟอร์มได้ไฉไลมากที่สุดนะครับเล่นได้ไฉไลมากที่สุดดูอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันดีขึ้นนะครับกระเตื้องขึ้น กระทั่งนะครับเดินทางข้าม มหาสมุทรแอตแลนติกไปทัวร์อเมริกาอีกครั้งจริงๆผมไม่ค่อยชอบให้แมนยูไปทัวร์อเมริกานะเข้าใจอะว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเปิดตลาดแฟนบอลแถวนั้นเนี่ยแม่งโอ้โหแม่ง มหาศาลนะครับ เวลาแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีเรอัลมาดริดบาร์ซ่าไปเตะอย่างเงี้ย คนดูแม่งนะฮะอัดทะลักเต็มความจุของสนามเลยก็เข้าใจ ก็เป็นอีกครั้งนะฮะที่แมนยูก็ต้องไปเอาเงิน <laughs> ไปเล่นเอาตังค์ที่อเมริกาแต่มันลำบากแฟนบอลน่ะแม่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลแถวนี้นะต้องตื่นเช้า ต้องแหกขี้ตาตื่นมาดูตั้งแต่เช้า นะครับเมื่อคืนก่อนเมื่อวันก่อนเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับเตะกันนะฮะระหว่าง อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ ดูไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ ก่อนจะไปดวลจุดโทษชนะ สร้างความภูมิใจดีนักแล นะสามเกมที่ผ่านมาภาพรวมของทั้งสามเกมเนี่ย นะก็ ยัง ยังดู กระท่อนกระแท่น ตะกุกตะกัก ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มการเล่นเนี่ยมันยังหาไม่เจอมันยังหามาตรฐานไม่ได้เพราะว่าครึ่งแรกใช้ผู้เล่นชุดหนึ่ง ครึ่งหลังก็ใช้ผู้เล่นอีกชุดหนึ่งซึ่งก็จะเน้นพวก เยาวชนนะครับจากโรงเรียนลูกกรอกคะนองเป็นสำคัญนะครึ่งแรกก็จะเน้นพวกตัวหลักแล้วก็ตัวสำรองจากทีมชุดใหญ่ซึ่งผู้เล่นชุดใหญ่ก็ยังเดินทางมากลับมาเข้าค่ายฝึกซ้อมกันไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถละไว้ในฐานที่เข้าใจได้ นะอ่ะเรื่องฟอร์มการเล่น ก็ยังดูไม่ค่อยไม่ค่อยจะเข้าตาสักเท่าไหร่ สไตล์การเล่นเนี่ยสำคัญนะครับ คือเอริกเทนฮากถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้มากตกลง ปรัชญาฟุตบอลของของมึงเนี่ยคืออะไร ระบบแบบไหนนะการเล่นรูปแบบไหน สามเกมที่ผ่านมาก็ยังไม่ชัดเจนจะบุกก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าบุกเต็มตัว นะจะรับก็ไม่ไม่ถึงขนาดโอ้ยแมนยูจะไปเล่นเกมรับแบบรถบัสได้ยังไงนี่มันเกมอุ่นเครื่องคือมันดูแบบ มันดูแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่ง มันดูแบบ ลูกผีลูกคนครึ่งบกครึ่งน้ำยังไงชอบกลครับ พูดง่ายๆว่า สไตล์การเล่นก็ไม่ค่อยที่จะ ชัดเจนอะไรมากมาย นะฮะไม่ค่อยชัดเจน โดยรวมยังยังถือว่า ไม่ไม่น่าประทับใจ แต่นะครับในความไม่ไม่น่าประทับใจกับฟอร์มการเล่นในเกมอุ่นเครื่องทั้งสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราจะพอมองหาเรื่องที่ดีๆ มองหาสิ่งที่มันจรรโลงใจบ้างเนี่ย มันก็จะพอหาเจอพอมองเห็นอยู่เหมือนกัน เรื่องแรกโอ้โหเฮียมึงจะโวยวายทำไมนะครับเรื่องแรกเลยที่ผมเห็นนะ ก็คือการกลับมาของเมสันเมาท์ เมสันเมาท์ ฤดูกาลที่แล้วเอริกเทนฮากอยากได้ตัวจัดเลยไปกระชากมาจากเชลซี ยอมเสียค่าตัวแบบมหาศาลเลยหกสิบล้านปอนด์ ปรากฏว่านะฮะมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือ ฟอร์มการเล่นยังสอบไม่ผ่าน นะยังไม่ได้สร้าง ประโยชน์อะไรให้กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยสักนิดเดียวนะฟอร์มการเล่นนี่ยังยังยังดูไม่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แถมนะฮะอย่างที่สองนี่คือแถม ไม่ค่อยได้ลงเล่นอีกต่างหาก ลงมาไม่กี่นัดก็เจ็บนะลงมาไม่กี่นัดก็เจ็บไปอีกและเจ็บทีนึงเนี่ยเจ็บยาว ถึงตอนเนี้ยนะฮะ ยังยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยตกลงเมสันเมาส์อ่ะ อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเล่นตำแหน่งไหนอะไรยังไง นะแต่ก็โอเคแหละเข้าใจว่าเอริกเทนฮาก เขาต้องการเอามาให้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก พูดง่ายๆว่าเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบ เกมแรกกับโรเซนบอร์กนะฮะยังยังไม่ยังไม่เห็นอะไรมากมาย นะกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ไปติดทีมชาติอังกฤษกับเขานะก็ยังไม่เห็นอะไรมากมายเริ่มมาชัดเจนขึ้นเนี่ยเกมกับ กลาสโกว์เรนเจอร์เล่นดีนะครับเกมกับกลาสโกว์เรนเจอร์นะถือว่าทำได้ดีแล้วก็มีแอสซิสต์ด้วยกระทั่งเกมล่าสุดนะลงครึ่งแรกนะกับอาร์เซนอล เห็นเลยนะว่ามีความขยันทุ่มเทนะสามนัดมีความขยันทุ่มเทแล้วก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆสามารถที่จะสร้างสรรค์เกมรุกนะครับในบทบาทของหน้าต่ำได้ก็ถือว่าเฮ้ย อย่างน้อยๆเนี่ยสามนัดที่ผ่านมาลงเล่นเกมละครึ่งครึ่งอ่ะเกมละสี่สิบห้านาทีเกมละสี่สิบห้านาทีสามเกมเป็นตัวจริงทั้งสามเกม อย่างน้อยๆเนี่ยเราเห็นแล้วเฮ้ย นักเตะตัวนักเตะเนี่ยพยายามมีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทเต็มแปดสิบตีนถีบเลย นะเราเห็นถึงความพยายามเราเห็นถึงความมุ่งมั่นเขาแล้วเนี่ย เราก็ดีใจนะครับแล้วก็เห็นฟอร์มการเล่น มันกระเตื้องขึ้นจริงๆนี่คือสิ่งที่ สิ่งดีสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสามเกมที่ผ่านมานะครับ อันดับต่อมาอย่างที่สองนะครับ เราเห็นไหมฮะ ตัวริมเส้นทั้งสองข้างตัวรุกริมเส้น ก็หน้ากึ่งปีกอะนะตอนนี้คานาโชยังไม่กลับมา ก็ มีเจดอนซันโชกลับมาซ้อมแล้วก็ยังได้ลงเล่นบ้างไม่ได้ลงเล่นบ้างแต่ที่เห็นเนี่ย นะครับ หนึ่งคนคือมาคัสแรดฟอร์ด เกมล่าสุดเนี่ยเบิ้ลให้ลาซุสซอยลุนทำประตูก็จริงแต่หลังจากนั้น แม่งไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะฮะฟอร์มการเล่นก็เหมือนเดิมนะสไตล์การเล่นเหมือนเดิม จริงๆก็มีของ จ่ายบอลดีเบิ้ลบอลแม่นยำ นะครับ แต่เล่นเพื่อตัวเอง นะได้บอลก็มุ่งไป มุดอย่างเดียวมุดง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 ุดไอ้เหี้ยชาติได้แล้วเป็นบัลลด นะครับมุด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 ติดมุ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 ดยิงออกมุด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 จ่ายเสียมุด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 โดนแย่งไอ้ชิบหายนะฮะเราก็จะเห็นแรดฟอร์ดเนี่ย ก็ไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นไม่เปลี่ยนทัศนคติในการเล่นสักที ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณไม่พัฒนามันก็จะเป็นแบบเนี้ยคุณก็จะทำให้แบบแฟนบอลรู้สึกแบบหงุดหงิดงุนง่านอะไรกันนักกันหนาอีกข้างหนึ่งก็หวังไว้ว่าอันโตนี่ the monster ไอ้สัตว์นะกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยพักไปนาน มันต้องไปทบทวนสิมันต้องไปคิดได้แล้วมันต้องถึงแบบ นี่แล้วมันต้องถึงบางอ้อแล้วว่าเฮ้ยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันผิดพลาดอะไรมันต้องปรับปรุงใหม่ ที่ไหนได้นะฮะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมสายการเล่นเนี่ยคู่แข่งเขาอ่านออกเต็มที่มึงก็ยึกยึกยักยักหมุนไปหมุนมา slow motion แล้วก็ตัดเข้าในพอตัดเข้าในก็จะหาเหลี่ยมยิงด้วยด้วยซ้าย ส่วนใหญ่หาเหลี่ยมยิงได้ก็ ข้ามคาน <laughs> พูดง่ายๆนะฮะว่าไอ้สองตัวเนี้ยปีกสองข้างเนี่ยทั้งขวาอย่างอันโตนี่เดอะมอนสเตอร์ทั้งซ้ายอย่างมาคัสด็อกเตอร์แรดเนี่ย หวังพึ่งอะไรไม่ได้เลยอะนะ พึ่งเฮียอะไรไม่ได้เลยอะ แต่ ในความมืดนะฮะ ยังพอมองเห็นแสงสว่างเหมือนเคิร์ตโคเบนพูดเอาไว้ The sun has gone but I have a light แม้ว่าอาทิตย์จะอัสดง แต่กูมี ไฟแช็กไอสัตว์ <laughs> ไฟแช็กเอาไว้จุดฟึบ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 นะให้แสง อามัดดิยาโลครับ เราพอจะมองเห็นนะครับแวว มองเห็นความสามารถของเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ใช่ไหม <laughs> เราจะมองพอมองเห็นนะความสามารถของเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มาในเกมอุ่นเครื่อง นะในสายตาผมมองว่าเฮ้ยตอนเนี้ย ถ้าเอาตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกขวาจริงๆไม่ต้องโยกไม่ใช่โยกเอาอาริอันโดกานาโชมายืนน่ะ อามัดดิยาโลดีกว่าอันโตนี่ นะครับดีกว่าอันโตนี่ดีกว่ามาคัสแรดฟอร์ดด้วย ด้วยฟอร์มการเล่นเล่นนะครับฉลาดกว่า ตามจังหวะ ตามความสามารถของตัวเอง ไม่ดื้อ ไม่ฝืน ไม่ดันทุรัง ไม่โง่เล่นต้องใช้สมองอีกไม่ใช่มึงเอามึงเอานิ้วจิ้มอย่างเดียวแล้วไม่ใช้ นะครับอามัดดิยาโลผมมองว่าฤดูกาลนี้ ถึงเวลาแล้วครับที่จะ เฉิดฉาย นะครับถึงเวลาแล้วที่จะต้องลงมาแย่งตำแหน่งตัวจริงกับผู้เล่นคนอื่นๆอย่างจริงๆจังๆนะมีโอกาสที่จะยึดตำแหน่งเนี้ยอย่างถาวรคนหนึ่งเลย นะผ่านไปสองคนนะครับสิ่งดีๆก็คือเมสันเมาส์กับ อามัดดิยาโลสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ผมเห็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง จากความห่อเหี่ยวในช่วง pre-season คือตอนนี้แมนยูต้องการ มิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ นะครับพูดเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วนะเป้าหมายก็คือมานูเอลอูกาเต้ ดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยของ เป เอส เช โดยมีมาตินซูบีเมนดี้นะครับของเรอัลโซซิดาดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายแบบห่างๆแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ตัวใหม่หรือเปล่าอูกาเต้จะมาไหมผมก็ยังตอบไม่ได้ข่าวก็เริ่มเงียบไปอีกแล้ว นะอย่างน้อยๆเนี่ยในเกมอุ่นเครื่องมีมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่จากทีมเยาวชนลูกกรอกนอง โผล่หัวขึ้นมาอีกคนหนึ่ง นะนั่นก็คือโทบี้ โทบี้คอลเยอร์ นะ C O L L Y E R นะครับผมพยายามเงี่ยหูฟังก็เชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะเอาเอาที่แล้วแต่อยากจะเรียกเฮียอะไรก็เรียกมาเอาที่สะดวกปาก ผมพยายามเงี่ยหูฟังคนพากย์ช่อง เอ็ม ยู ที วี อ่ะ มันออกเสียงเขาออกเสียงว่า คอลเยอร์เนี่ยเร็วๆหน่อยคือมันเป็น accent ของฝรั่งอ่ะคอลเยอร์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 อะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยเรียกตามเขาว่า โทบี้คอลเยอร์นะครับอายุยี่สิบเท่านั้นเองนะเล่นเป็นมิดฟิลด์สไตล์แบบบู๊ ไล่บทไล่บี้นะครับทำลายเกมคู่แข่ง นะก็ เป็นมิดฟิลด์พันหมาบ้าคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นพันโบราณของอังกฤษนี่แหละนะครับก็โอเค อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้วิ่งพล่านวิ่งมั่วแม้ว่าจะเป็นมิดฟิลด์สมัยเก่าไม่ใช่มิดฟิลด์สมัยใหม่ที่มิดฟิลด์ตัวรับสมัยใหม่ที่แบบใช้สมองใช้การอ่านเกมดักบอลเอาคลองบอลได้พักบอลแจกจ่ายกำหนดทิศทางได้มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่อย่างน้อยๆเนี่ย มันเป็นสไตล์แบบ โออังกฤษอะคือไล่เตะไล่หวดไล่บี้ ใช้อาจจะใช้พละกำลังใช้ความรุนแรงนะมากกว่าความนิ่มนวลแต่ก็โอเคอย่างน้อยๆอ่ะ มันก็มีตัวแบบเนี้ยโผล่ขึ้นมาเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้ มิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่หรือเปล่ากาเซมิโร่จะยืนระยะได้แค่ไหนอัมราบัตนะฮะสุดท้ายจะเอายังไงนี่คือสามข้อครับสามอย่าง ที่เป็นข้อดีที่ผมเห็น จาก สามเกมอุ่นเครื่องของปีศาจแดงที่ผ่านมาครับ